สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะคะ ของอำเภอเมืองบึงกาฬพื้นที่ตำบลโนนสว่างนะคะ เข้าร่วมโครงการจำนวนหนึ่งไร่เนาะชื่อศูนย์เรียนรู้ว่าวันนาการ์เด้นนะคะ เดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของสวนกันนะคะ ขอเชิญคุณแม่แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่วันนาการ์เด้นค่ะ ก็ดีใจมากที่ได้มาอยู่ในโครงการ โคกหนองนาโมเดลนะคะ เพราะเราปลูกทุกอย่างมันก็ได้กินเหลือกินเราก็ขายให้แบ่งปันพี่น้องมีทุกอย่างเลยในแปลงเราอะค่ะ
ก็อยู่ในสวนของแม่วันนาแล้วนะคะ ไปดูกันว่าขุดแล้วเป็นยังไงบ้าง
มาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ พื้นที่หนึ่งไร่ของแม่ขุดจักสะเนี่ย
สองสาจ้ะ
สองสะ
ก็จะนี่จะเป็นบ่อที่หนึ่งนะคะ
อ่า อ่าบ่อที่หนึ่งโอ้โห
บ่อที่หนึ่งก็จะมีปลาสวายแล้วก็ปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาดุก นะคะ ตรงนี้เลยก่อนมันมันเป็นป่ายางนะแม่ก็อยากได้สระ เพราะสวนแม่ไม่มีสระน้ำต้องการน้ำก็เลยขุดโละป่ายางออกมาขุดนะคะ ได้เนื้อที่ของโครงการมาหนึ่งไร่แม่ก็ขุดเขาให้ สองบ่อแม่ก็เลยขุดสองบ่อเลยค่ะ ในเนื้อที่หนึ่งไร่ก็ได้น้ำมาค่ะ ก็ดีมากได้น้ำปลูกผักสวยงามเขียวไปหมดเลยค่ะ มีตะไคร้ แล้วก็ปลูกรอบสระนะคะ กันมันพังดีมากเลยตะลิ่งไม่พัง
เดี๋ยวเราไปดูแม่มีแม่ได้ไก่ด้วยเด้เนาะ
ได้ไก่ด้วยค่ะแล้วเราไปดูไก่
อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดตรงไก่ทีนี้
พัฒนาชุมชนเขาให้มานะคะ ไก่อารมณ์ดี ออกไข่แล้วค่ะ ได้กินได้แจกพี่น้องได้ขายด้วย ลดรายจ่ายแล้วก็ลดพลังงานแม่ก็ไว้เผาใช้เอง
ขอเชิญคุณแม่เนี่ยแชร์องค์ความรู้เทคนิคในการดูแลรักษาฝรั่งสวนคุณแม่ให้ฟังหน่อยค่ะ
เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยก็มีขี้วัวขี้ควายเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็มีแกบแล้วมาคลุกเคล้าเอามา ใส่เขานะคะ แกบทำไมมันสำคัญนะแกบประโยชน์เยอะ เพราะเราแกบใส่ปุ๊บไอตัวหอยทาก หนอนอะไรจะไม่มา เพราะว่ามันคันคายมัน อยากให้ รสชาติดีแล้วก็ ฉีดไอพวกไอ พวกราเขียวนะคะ กันเชื้อราให้รสชาติเขาดีอะค่ะ เพราะว่าไตรโคโดมามันก็ เป็นราดีรักษาพวกราราเร็วค่ะ
อื
แล้วก็ฝรั่งก็จะออกมากรอบค่ะ
ม
แล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะเชิญชวนผู้ที่สนใจหน่อยใครอยากมาดูแปลงมาดูผลผลิตจากแปลงสดๆนะคะมาเรียนรู้องค์ความรู้กับคุณแม่สามารถมาได้ที่ไหนคะคุณแม่
ก็มาที่แปลงได้นะคะ คุณแม่วันนานะคะวันนาการ์เด้นโคกหนองนาโมเดลนะคะเก้าสิบหกหมู่เก้าบ้านพรนิยมตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ มาเที่ยวได้นะคะจ้า
โอ้โห
หรือใครสนใจก็มาได้เลยค่ะ
เชิญได้เลยนะคะโอเค
เชิญได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย